งูเหลือม งูเหลือมเป็นอะไรเป็นกุญแจครับผม เป็นกุญแจไปสิครับ บอกแล้วรอบนี้มาขอแก้มือจ้า รอบนี้มาขอแก้มือจ้า รอบนี้มาขอแก้มือจ้านกอินทรีตกลงมา โอเคนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็อยู่ในช่อง mr เซียง Channel นะครับผมโอเค วันนี้ผมก็อยู่ในเกมอียิปต์นะฮะของค่าย PG นะครับเพื่อนๆมาที่เงินทุน 2,939 บาทนะครับนะ ก็วันนี้ก็จะมาทำคอนเทนต์เหมือนเดิมเหมือนเคยเหมือนเก่านะครับ เป็นคอนเทนต์เปิด bet 1,000 ครั้งนะครับ กับ bet ละ 10 นะครับ bet ละ 10 บาทนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวตอนแรกนะครับผมจะ ปั่นทิ้งไปก่อนสัก10 ครั้งนะครับ จะยังไม่เปิดเทอร์โบนะเพื่อน มันเป็น trick มันเป็นเคสนะฮะ ไปกันครับผม ไปกันครับผม มาว่ะ มาว่ะ โอ้โห ไม่ต่อเนื่องเลยจ้ะ วันนี้ยังไม่รู้นะฮะว่าอียิปต์จะเอาเรื่องไหมนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยแตกกับอียิปต์มาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะเพื่อน ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิป short นั้นก็น่าจะรู้กันดีแล้วก็น่าจะเห็นกันอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาซ้ำอียิปต์อีกรอบครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เอ้ยมันเกิน 10 ครั้งไปแล้วนี่ เดี๋ยวเราเปิดเทอร์โบอัดหน้าไปเลยครับ ไปเหลืออีก 980 ครั้งนะฮะ กับเงินทุนที่ 2,800 บาทนะเพื่อนนะ ไปครับ มาสิ โอ้โห ถ้ามาดอกเมื่อกี้นะ บอกเลยเศรษฐีหน้าใหม่นะจ๊ะ อย่างงามคาถาโอ้โหคาถาไม่ลงวะ คาถาไม่มาตัวอื่นมาก็ได้นะครับ ไม่มาหรอ โอ้โหกุญแจมาเว้ย กุญแจมาเว้ย กุญแจมาต่อสิเว้ย กุญแจมาต่อสิเว้ย อะไรจะมาต่อ ไม่มี ยังไม่มา ยังไม่มา วันนี้ก็ เราตัดสินตั้งแต่เริ่มเกมไม่ได้นะ เพราะว่าเมื่อวานนะฮะที่เล่นแปะไปนะครับ ก็ เงินทุน 1,000 เนาะเหลืออยู่ที่ 300 นะฮะแปะนอนเข้านะครับ แตกบานเลยนะฮะก็ เราต้องไปดูกันที่ท้ายเกมนะครับผม มันต้องแบบนี้ ไม้กายสิทธิ์มาซ้ายดิ ไม่เข้านะฮะ เริ่มมาแล้วนะเริ่มมาแล้วนะฮะแต่ว่าเงินทุนลดลงไปเหลืออยู่ที่ 2,700 บาทนะครับ เริ่มโอ้โห scatter ยังไม่มาถึง 3 อันนะ scatter ยังไม่มาถึง 3 อัน เดี๋ยวเรารอก่อนนะฮะถ้ามาเริ่มมา 3 อันเนี่ย รู้เลยนะฮะว่ายังไงมันก็ต้องมานะฮะ ไปต่อไปต่อเรื่อยๆครับ ไปต่อกันเรื่อยๆครับ เสกเว้ยจังหวะนี้เสกคาถาเต็มสิครับ คาถามาเต็มสิครับจังหวะนี้ก็เสกมาอย่างงามครับ เสกอีกสิครับ10สวยครับผมเสกมาอีกสิ วายเต็มวายเต็มจังหวะนี้ถ้าได้นกอินทรีนะ scatter มา3แล้วอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวกับอีกหลายหลายแถวหลายโอ้ยบ่มา พลาดไปครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเอาใหม่ฮะโอ้โหได้มา270นะครับบอกแล้วนะฮะ ต้องวัดกันที่ท้ายๆเกมนะครับผมต้องวัดกันที่ท้ายๆเกมนะครับ แจ่มแมวเลยครับเพื่อนๆครับ เคโอ้โหเสกเว้ยโอ้ยสวยงามครับผม เคมา นี่ไม่เคไม่เข้า scatter เอาเข้าแล้วนี่หว่าเฮ้ยครบ4บอกแล้วนะฮะถ้า scatter เริ่มมาให้เห็น3ตัวเนี่ยมองง่ายๆนะครับตัวที่4มาแน่นอนนะครับ ไปกันต่อนะจะเอาตัวไหนดีนะครับผมเอาชัวร์ดีกว่านะครับเพราะว่าทุนเราน้อยเนาะเราเอาชัวร์นะครับผมจะชอบเลือกตัวนี้นะครับถ้าเอาชัวร์นะครับจะพอดีกันเลยนะครับได้คูณแล้วก็ได้ spin ที่10ครั้งนะครับผมไปกันเลยนะฮะโอ้โหน่าจะเกลือวันรอบแรกเนี่ย เอ้ยเสกเว้ยอะไรโอ้โหเสกตัวไม่มีเนาะ คู่บาเอ้ยเสกมา โอ้ยเสกตัวไม่มี2รอบแล้วครับผม เราอยากเสกไหมไม่เสกนะฮะ โอ้โหเกลือจริงๆนะครับ เกลือจริงๆ ไอ้ลูกเอ้ย เอ้ยขอสักทีดิเว้ย โอ้ ไม่มาจริงๆว่ะ เข้า scatter ทั้งทีมึงให้กู34 บาทนะฮะพวกมึงหยามศักดิ์ศรีกูซะเหลือเกินนะโอ้ยให้20 บาทนะครับ ไปต่อครับ เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารแหม่มลงมาข้างหน้าลูกแหม่มลงมาข้างหน้าลูกโอ้โห10โอ้มันจะไหลลงมาทางไหนวะ ว่าบ้าเลย2,900อยู่ ทุนไม่หายกำไรไม่เคลื่อนเลยนะจ๊ะ เคเอ้ยได้เคต่ออยู่เว้ย ได้ต่อเออีกเนี่ย สวยงามกันเลยครับผมวายยาวมาเลย บึ้มโอ้โหวายทั้งทีเนาะได้แค่นี้เนาะ โอ้ อียิปต์นะครับวันนี้กับเวลา 15:50 น.นะครับของวันที่4เดือนที่2นะครับเพื่อนๆครับ ต้องมาอีกสิ scatter ต้องมาอีกสักครั้งให้แก้มือหน่อยดิ scatter อาฮะมาจริงๆนะครับผมโอเคนะฮะรอบนี้ขอแก้มือรอบนี้ขอแก้มือนะครับ <laughs> scatter เข้าดีนะ ถ้าเดิน bet พันทีเนี่ยผมว่า scatter มันเข้าดีกว่าเราหมุนเองนะ จากที่สังเกตดูนะ ไป ขอแก้มือครับวันนี้ ขอแก้มือโอ้โหเสกมาดีๆสวยงามกันเลยทีเดียว เสกมาดีๆงูเหลือม งูเหลือมเป็นอะไรเป็นกุญแจครับผมเป็นกุญแจไปสิครับบอกแล้วรอบนี้มาขอแก้มือจ้า รอบนี้มาขอแก้มือจ้ารอบนี้มาขอแก้มือจ้านกอินทรีตกลงมา บวกมา800แล้วเว้ย ก็บอกแล้วให้วัดกันที่ท้ายเกมนะฮะอันนี้ยังไม่ถึงท้ายเลยนะ สวยงามกันเลยทีเดียวสวยงามกันเลยทีเดียว ไม่แกล้งขี้ ไม่แกล้งขี้บ่เฮีย ไปกันต่อกับอีก6ครั้งนะครับจะดึงขึ้นถึง 1,000 ไหม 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 จะดึงโอ้โหได้100กว่าบาทเอาถึง 1,000 แล้วเว้ย ถึง 1,000 แล้วผม ถึง 1,000 แล้วครับโอ้โห3ครั้ง ขอแจ่มๆมาดิเอ้ยไม่เสกให้หน่อยวะ3ครั้งก็โอ้โห1ครั้งละ โอ้ โอเค ตึ้ม แมมโอ้ ให้หน่อยก็ได้นะ ห่วงจังเลยวะอียิปต์เป็นห่วงเลยนะวันนี้นะ เดี๋ยวเราพอดีกว่านะครับเราก็แตกมาแล้วนะครับทุน 2,900 แตกมาที่ 3,800 นะได้กำไรเท่าตัวเลยนะครับอุ้ยเสกด้วย เอ้ย ก่อนจากบังสังล่าบ้านข่อยว่าบังสังล่าบ้านข่อยว่าบังสังล่าบ้านข่อยว่า เสกมาต่อเสกมาต่อเต็ม บังสังล่าบ้านข่อยว่าเต็มจังหวะนี้ เต็มจังหวะนี้เต็มแมมเต็มหน้าตักไปสิครับเคมาเต็มเลยโอ้โห อย่างงามนะครับอย่างงามบวกมา182 บาทสรุปแล้วนะครับคลิปนี้นะครับผมก็บวกไปอยู่ที่ 1,000 เกือบ 1,200 เนาะ เรามาที่ทุน 2,900 นะเป็นนะโอเค ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับเกมอียิปต์ในวันที่ 4 เดือนที่ 2 นะครับกับเวลาบ่าย 3:50 นะครับใครอยากเอาไปเล่นในช่วงเวลานี้นะฮะก็เรียนเชิญนะครับช่วงนี้อียิปต์กำลังมานะเพื่อนนะโอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม